บทที่ สี่สิบเจ็ด อะไรมีค่าที่สุด ถ้าเรามาลองคิดดูกันแล้ว สิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตเรา ตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งวันตาย คืออะไร หลายคนอาจตอบว่า ทรัพย์สมบัติ สามี ภรรยา บุคคลที่รัก หรือบุตร หรืออะไรอื่นๆ แต่ท้ายที่สุดก็ต้องยอมรับว่า ชีวิตของเรานั้นมีค่าที่สุด เพราะถ้าเราสิ้นชีวิตแล้ว สิ่งที่กล่าวข้างต้นก็ไม่มีค่าความหมายใดๆ ชีวิตเป็นของมีค่าที่สุดในจำนวนสิ่งที่เรามีอยู่ในโลกนี้ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เป็นของมีค่าที่สุดในโลก สิ่งต่างๆในโลกช่วยให้เราพ้นทุกข์ชนิดถาวรไม่ได้ แต่พระธรรมช่วยเราได้ ผู้มีปัญญาทั้งหลายควรจะผนวกเอาสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดทั้งสองนี้ ให้ขนานทาบทับเป็นเส้นเดียวกัน อย่าให้แตกแยกจากกันได้เลย ดังพระพุทธพจน์ตอนหนึ่งว่า กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นของยาก กิจฉังมัจจานังชีวิตัง การได้มีชีวิตอยู่เป็นของยาก กิจฉังสัทธัมมัสสวนัง การได้ฟังพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นของยาก กิจโฉพุทธานะมุปปโท การบังเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นของยาก อะไรจะมีค่าที่สุดสำหรับผู้ที่ได้มานมัสการหลวงปู่นั้น คงไม่ใช่พระพรหมผงหรือเหรียญอันมีชื่อของท่าน หลวงปู่เคยเตือนศิษย์เสมอว่า ข้าไม่มีอะไรให้แก ธรรมที่สอนไปนั่นแหละ ให้รักษาเท่าชีวิต จากหนังสือตามรอยธรรมย้ำรอยครู หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ จัดทำโดยกลุ่มเพื่อนธรรมเพื่อนธรรม